สวัสดีครับ ผมเด็กชายวรพล สุเมธโสพล
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตเทพพันธ์
ระบบป้องกันไฟป่า Watch Eagle เป็นโครงงานที่นำระบบสมองกลฝังตัวและเทคโนโลยี เอ ไอ มาช่วยลดภาระในการควบคุมไฟป่าได้อย่างรวดเร็ว ลดพื้นที่การสูญเสียป่า อันตรายที่เกิดจากไฟป่า ช่วยลดมลภาวะที่เกิดจากไฟป่าจากธรรมชาติ และฝีมือมนุษย์
อีกทั้งยังช่วยลดทรัพยากรบุคลากรในการดูแลควบคุม รักษาพื้นที่ป่า เพื่อให้ป่าไม้ที่เป็นแหล่งทรัพยากรของมนุษย์ และที่อยู่อาศัยของสรรพสัตว์ทั้งหลายได้อย่างยาวนาน
โครงงานระบบป้องกันไฟป่า Watch Eagle ที่เราพัฒนาขึ้นมีสี่ส่วนดังนี้
หนึ่ง ระบบเฝ้าติดตามและตรวจจับแบบเรียลไทม์ด้วยระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนและควัน ระบบวัดอุณหภูมิและตรวจสอบภาพถ่ายโดยใช้ ยู เอ วี สอง ระบบสั่งการและแจ้งเตือนใช้บอร์ดคลิกไบต์ ระบบเชื่อมต่อผ่าน เอ็น บี ไอ โอ ที และระบบวัดอุณหภูมิโดยบันทึกสถิติอุณหภูมิผ่าน เน็ตพาย
สาม ระบบดับไฟจำลอง ปั๊มน้ำบวกสปริงเกอร์ สี่ ระบบแหล่งพลังงาน ได้จากแผงโซลาร์เซลล์ ประจุไฟผ่าน control charger เข้าแบตเตอรี่ และดึงพลังงานจากแบตเตอรี่ ไปใช้ในการทำงานของภาคพื้นดิน
การทดสอบใช้งานของระบบป้องกันไฟป่า Watch Eagle ใช้วิธีการจำลองการเกิดไฟป่า เมื่อไฟไหม้ป่าจะมีก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์หรือควันที่เกิดขึ้น เซ็นเซอร์ติดตั้งบนระบบตรวจจับภาคพื้นดินจะทำงานและส่งสัญญาณไปยังไมโครคอนโทรลเลอร์ และไมโครคอนโทรลเลอร์จะสั่งการทำงานของระบบฉีดน้ำดับไฟป่าในบริเวณพื้นที่ที่ติดตั้ง ระบบภาคพื้นดินไว้ตามแนวป้องกันไฟป่า
ส่วนในระบบตรวจจับภาคอากาศ โดรนที่ติดตั้งไมโครคอนโทรลเลอร์และเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ เมื่อบริเวณที่ที่โดรนตรวจจับอุณหภูมิมากกว่าที่กำหนดไว้ ไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ติดตั้งกับโดรนจะส่งสัญญาณไปให้ไมโครคอนโทรลเลอร์ภาคพื้นดิน เพื่อเปิดระบบฉีดน้ำดับไฟป่าตามที่ได้ออกแบบไว้เหมือนกับระบบตรวจจับภาคพื้นดิน และมีการทดสอบการบันทึกข้อมูลสถิติอุณหภูมิในพื้นที่ต่างๆไว้ที่เน็ตพาย
อ่าตอนนี้นะครับระบบเริ่มทำงานนะครับ โดยที่เซ็นเซอร์สามารถจับควันได้ จะเห็นได้ว่า ตอนนี้เนี่ย บอร์ดได้สั่งให้ระบบปั๊มน้ำนะครับ เปิดน้ำเพื่อที่จะดับไฟนะครับ ในจุดที่เซ็นเซอร์จับควันได้นั่นเองนะครับ อ่าตอนนี้ควันเริ่มน้อยลงแล้วนะครับ เนื่องจากน้ำจากระบบน้ำนั่นเองนะครับ ได้ดับ อ่าเซ็นเซอร์เริ่มกระพริบแล้ว อ่าเริ่มน้อยลง โอเคนะครับ นี่คือการทำงานในระบบภาคพื้นดินนั่นเองครับ ตรวจจับภาคพื้นดิน อ่าตรงนี้นะครับ เมื่อมีควันขึ้น โดรนก็จะขึ้นบินสำรวจนะครับ โดยที่ตัวโดรนมีการติด อ่าบอร์ดเอาไว้นั่นเองนะครับ อ่าจะเห็นว่า ตอนนี้บอร์ดทำงานนะครับ มีการเปิดน้ำนั่นเองนะครับ การที่เราบินสำรวจโดยใช้โดรนนั่นเองนะครับ อ่า เนื่องจากโดรนสามารถตรวจจับควันได้แล้วก็อุณหภูมิได้นั่นเองนะครับ เมื่ออุณหภูมิเกินกว่าที่กำหนดเอาไว้ อ่า บอร์ดจะสั่งการทำงานนั่นเองนะครับ ตอนนี้ปั๊มน้ำยังทำงานอยู่นะครับ แสดงว่า อ่ายังมีควันอยู่นั่นเองนะครับ อ่าหยุดการทำงานแล้วนั่นเองนะครับ แสดงว่า ไม่มีการตรวจจับควันหรือว่าอุณหภูมิที่เกินได้แล้วนั่นเองนะครับ
ซึ่งจะได้รับนะคะ ทุนการศึกษาค่ะ มูลค่า แปดพัน บาทด้วยกันนะคะ จะเป็นทีมไหนนะคะ ซึ่งทีมนั้นได้แก่ เย่เย่เย่จากทีม ดับเบิลยู เอ็น วัน ค่ะ ชื่อผลงานระบบป้องกันไฟป่านะคะ จากมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ